สวัสดีค่ะ
ครับ
กลับมาพบกับช่วงใหม่ของช่อง Willvy นะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกมเกมหนึ่งนะคะ ที่มันนิยมในสมัยก่อนนะคะก็คือเกม chayen นั่นเองนะคะเป็นเกมที่แบบว่าเวลาไปเที่ยวหรือว่าแบบสังสรรค์กินหมูกระทะเสร็จก็จะเล่นกันนะคะวันนี้เราจะมาเล่น
เย็น ใช่ครับเพราะว่ามันได้ความรู้ด้วยนะครับ
เอาให้ความรู้ด้วยใช่ไหมมันมีหลายหมวด
ใช่ครับ
มันก็จะมีหมวดฟรีหมวดเสียตังค์วันนี้เราจะมาเล่น
ใช่ครับ หมวดกีฬาหมวด
อืมนั่นแหละตามนั้นเลยค่ะ
ตามนั้น
หมวดเพลงหมวดผลไม้แล้วก็
เราไม่ต้องไปฟังเขาเยอะนะคะวันนี้
หมวดอาหารหมวดทุกอย่างนะครับมีหลายหมวดนะครับ
โอเค วันนี้เราลองเล่นหมวดที่ฟรีก่อนนะคะคือหมวดผลไม้เรามาเริ่มเกมกันนะคะ
หมวดผลไม้นะครับ
เราจะจับคู่นะคะ
ใช่ครับ
ทายคำกับเกม chayen กันเนาะอ่ะเดี๋ยวมาโอนอยออกกันมาจะไม่ปิดกล้องโอนอยออก
โอ้น้อยโอ้
โอนอ ยออก อ่ะนี่คู่กับมาวินนี่คู่
แม่ คู่กัน
เห็นไหมบอก
กัน
นี่พี่น้อง
แล้ว
อ่ะโอเค
กันไง พี่น้องกันค่ะ
อย่างนี้พี่น้อง
ใคร
ทุกคน
กัน
เล่นก่อนปังยิงฉุบปังยิงฉุบวินปังยิงฉุบใครเล่นก่อนกับวินฉุบกับแม่เก่ง
ไม่ช่วยใคร
แม่บอกเลย
อ่ะปกติเลยสองคน
ไปก่อน
อ่ะเล่นก่อน
ไม่เรามีสิทธิ์เลือกให้ใครได้ก่อน
อ้าว อ่ะงั้นเล่นก่อนก็ได้ ใครจะเป็นคนใบ้ใครเป็นคนทาย
เดี๋ยวเป็นคนไทย
วินใบ้ก็ได้เดี๋ยวฉัน
เออผมใบ้
ไอพี่แบบส่งซิกนะ
ใบ้นะ จะใบ้นะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะเล่นหมวดผลไม้กันนะ120
หมดไหมเหรอ
วิเหรอ
ใช่ครับ
อ่ะมาเริ่ม
เป็นลูกสีแดงๆอ่ะ
เชอร์รี่สตรอเบอรี่
แอก
แอปเปิ้ลแอปเปิ้ล
ข้าม ไม่แน่ใจเลยฝรั่งอ๋อ black แล้วก็ ที่กินกับเหล้าสีม่วง
บลูเบอร์รี่แบล็คเบอร์รี่
ไอ้ black อะภาษาอังกฤษเลย
black ดำ
เออดำข้างหลังนะข้างหน้าก็เป็นเออ
องุ่นดำ
ไอ้ที่เป็นลูกหนึ่งแดงๆพี่พูดไปอ่ะ
อะไรอ่ะแบล็คเบอร์รี่บลูเบอร์รี่ เชอร์รี่
เออ
อย่าขี้โกง
ไม่มีไหมแล้วก็มี
เก่า
ไหม
ไหม
แล้วก็
อะไรอ่ะไหมเหรอ
โดเรมอนหมอนหมอน
อ้าว
ผิดข้ามข้ามเลยโกง
อะไรอ่ะ
ไม่ใช่แกะ
แพ้เหรอลูกแพร
เออใช่ จริงๆเลย อ๋อเพื่อนผมเอง
กูจะรู้ไหมนะมันเป็นอะไรอ่ะ
พิง
ชมพูชมพู่
เออ กระลาจริงๆเลย ไม่เค็ม
เปรี้ยว
ไม่อีกอย่างหนึ่ง
หวาน
เอาหวานอยู่ข้างหลังนะอันนี้อะไร
ขยำหวานลูกว่า อะไรอ่ะ
อะไรนี่คืออะไร
กำ
เอออะไร
กำหวานเหรอ
คณะ
หวานละกำหวานกำหวาน
คณะ กำหวานนะข้างหลังคณะเป็นเอ
กำหวานอยู่ข้างหลังตัวมันผลไม้อะไรวะ
ไม่รอ
ละกำเหรอ
เออ
พูดรวมกัน
พูดดิ
ละกำหวาน
แม่อย่าไปเชื่อเขา
เออ orange
ส้ม
เออ
โกงปะเนี่ย
มันโกงมันเป็นภาษาอังกฤษไม่ได้
juice and orange
อะไร
ไอ้ที่เนี่ยที่วางไว้กินน้ำอ่ะ
พับเหรอ
ไม่ที่เราไม่กินนะที่เรากินน่ะเราใช้อะไร
ใช้อะไรอ่ะแก้วเหรอ
นั่นน่ะ เออแก้วน่ะ
แก้วมังกร
เออ เอาไม่เอาลงอ่ะลงไม่ได้เอาตายไอ้เพื่อไอ้มันไม่ได้ได้ไงโกงอ่ะไม่ได้เฉยเลยอ่ะ
โอเคหมดเวลาทั้งหมด
จริงๆต้องได้7 ข้อด้วยเมื่อกี้
นะ ทั้งหมด2 4 2 4 6 8 9ป่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9คำได้6นะจ๊ะผู้ว่าน
นี่เมื่อกี้มันไม่ได้ไงข้อสุดท้ายอ่ะ
ใครทายใครอะไร
เดี๋ยวแม่ถ่าย
อ่ะ
แม่ทายคืออะไรแม่นี่เหรอ
เจ๊ใบ
ถือไงแล้วเจ๊ใบ้ไง
ว่าเป็นคนใบ้
ทำไงวะเดี๋ยวก่อนทำยังไง
ทำไงวะ
ถือไว้ถ้าถูกกดลงถ้าผิดถ้าข้ามไหนขึ้น
เดี๋ยวมา เออแบบถ้าแม่คิดว่าแม่ไม่รู้แม่ข้ามเลยมันจะได้ไม่ต้องเสียเวลา
อ่ะเดี๋ยวถ้ากดเล่นเล่นเล่นตรงนี้นะ
ถ้าถูกกดลงเหรอ
ใช่กดถูกกดลง
กดลงไม่ได้กดต่ำแม่ลองซ้อมกดดิ
เอาว่านไปทางนู้น
กดยังไงเดี๋ยวกัน อย่างนี้
แล้วถ้าไม่ใช่ขึ้น
เออ
ข้ามไปไกลขึ้น
ข้ามไปข้างบน
อัคคีอัคคี
ข้ามไปอีก
โคตรง่าย
หูอะไรวะ
เนี่ย
ลูกกลมๆมาที่มีแบบไอ้นั่นน่ะไอ้หยุดอะ
เอา เอา
ส้ม
ส้มอะไรที่มัน อะไรวะ
เขียวหวาน
รู้อะ โอ้ อะไรเพื่อชีพอะ
อะไรวะเพื่อชีพ
เราต้อง อะไรอะไรเพื่อชีพอะ
อะไรเพื่อชีพ อะไรวะเพื่อชีพ
ยาก
ดูดีจะได้กี่คะแนน
ที่มันเป็นโอ้อะไรอะไม่รู้เรื่องเลยอะ
อะไรอะ
ที่มันมีตาเป็นตาเต็มตัว
สับปะรด
เอา
เอาลงเลยถึงเลย โอ้อะไรอะไม่รู้จักเลยอะ ที่มันแบบมันเปรี้ยวๆอะ
มะนาว
ที่แบบคนแพ้แล้วที่เรียกว่าได้
มะม่วงมะม่วง
ที่เท่าไหร่อ่ะได้ที่สุดท้ายเขาเรียกเป็นอะไร
มะม่วงโหล
แพ้แล้วแพ้แล้ววินเขาจะแพ้แล้ว
ไอ้ลูกสีเขียวๆที่มันมีขนน่ะ
คิวมีคน งอ
อะไรจีนอ่ะ
ส้ม
อะ ที่มันมีเปรี้ยวๆที่มันมีเม็ดเยอะๆข้างในอ่ะ ไม่รู้ใส่กันแน่เลยโอ้
เปรี้ยวเม็ดเม็ดอยู่นั่นแหละ
โอ้อะไรไม่รู้เรื่องเลย ไอเนี่ย
กูจะได้ทายไหมเนี่ย
มัน คือดีเจอะไรดีเจอะไร
มาตูม
ถูกถูก
ที่มันเป็นลูกสีม่วงๆอ่ะ
องุ่น
ไม่ลูกอ่ะกับเยอะ แล้วมีเขียวๆข้างบนสี่อันสามอ่ะ
มังคุดมังคุด
หมดแพ้สาม
ข้าวเป็น10
เออดูนะมีทั้งหมดเขาเล่นได้เยอะหลายคำมากแต่บิดหมดเลยนะอ่ะดู
มันโคตรยากอ่ะ
1 2 3 4 5 6 7
กูอยากกินได้เอง
โอ้สองสาม
8 9 10 11 12 13 14คำถูก3คำนะคะ
มากอกนะแม่ลืมไปเลย มากอกนะสมรสแม่ก็ไม่
นี่ไงเขียงมะกอก
สมรสแม่ก็ไม่
อ่ะ
แม่ รู้แต่ว่าไม่รู้จะ
เอาหมวดเดิมแต่สลับกันให้อีกคนหนึ่งที่ทายเมื่อกี้
อธิบายไง
ไปใบ้
อ๋อก็แล้วเอาคะแนนมารวมกัน
เออแล้วคะแนนรวมกัน
พี่ได้หกนะ
เมื่อกี้มีสรุปเมื่อกี้นะเราได้กี่คะแนนนะเราได้หก
หกครับหกครับ
นี่วินว่าได้หก
อยู่แล้วครับ
แล้วก็ว่านกับเจ้ได้สามนะเดี๋ยวเราจะสลับกันเล่นอีกทีหนึ่ง
สาม
ได้ครับผม
เนาะ
พี่ฟัง
โอ้ นะอีกอย่างหนึ่งเรียกว่าอะไร
น้าลุง
อีกอย่างหนึ่งอ่ะ
ป้า น้า
อ่ะอา
อา
หูยากอ่ะไปเหอะ ไม่รู้จักอ่ะ
อากงเหรอ
ไม่ใช่
อากง
โอ้โห เป็นลูกกลมๆเหลือง
ผลไม้ไม่มีอากง
สับปะรด
ๆเอ่อ
องุ่นลองกอง
ปี
มะยม
ปลาชอบกินอะไร
ปลาชอบกินมะม่วง
มะแต่ว่าอีกอันหนึ่งเป็นพระเขาเรียกเป็น
พระมะอง
โอ้ไปเลย
มาโอ
เออ เปรี้ยวๆลูกกลมๆลูกกลมๆ หยุดหยุดเลยไม่มีอะไรกั้น
ส้ม
ส้ม
ส้มโชกุน
ส้มที่เป็นตลกอ่ะอยู่ช่องอยู่สามช่าที่ส้มส้มอะไรสามช่าเออส้มเช้ง
ส้มเช้ง
เออเมืองนอกอ่ะเมืองนอกผู้ชายเมืองนอกเขาเรียกว่าอะไร
ผู้ชายเมืองนอกเหรอ
เป็นผลไม้เขียวเขียวเขียวๆมีรสชาติอ่ะ
ต่างด้าว
แต่ต่างชาติเรียกอย่างหนึ่งว่าอะไรชาวต่างชาติเรียกอย่างหนึ่งว่า
ต่างชาติเหรอ
เรียกอย่างหนึ่งว่าอะไรชาวต่างชาติอ่ะ
นักท่องเที่ยว
ไม่ใช่ชื่ออ่ะหัวทองทองหัวทองทองเรียกว่าอะไร
ฝรั่ง
เออ
ผมบอกอย่างนี้แต่ทีแรกก็รู้แล้ว
เออไม่รู้จักหรอก
อ๋อเปิดรู้ก็ได้
โอ้โหไม่น่ารู้อ่ะเออไม่ใช่ทุเรียนแต่อีกอย่างหนึ่งเป็นเหลืองๆมีเม็ดเยอะๆผีเขาเรียกผีอะไรผี
องุ่น
ยืนตามสนามหลวง
ผีนางรำ
สองพยางค์สองพยางค์อ่ะถือเป็นเหลืองๆเหมือนกันมีหนำๆเหมือนทุเรียนแต่ไม่ใช่แต่ว่าหนำสั้น
นำหนาม ข้ามเหมือนไม่ได้ใจ
เออ
ตารู้เลยอ่ะ
ยังรู้เลย เออปวดช้ำปวดช้ำ ปวดช้ำช้ำชอกเออเรากำถูก
และกำ เอาคุณรู้ได้ไงวะเนี่ย
เออ เออเหม็นเหม็นไม่ชอบกินมันไม่ชอบกินอะไรทุเรียน
ทุเรียน ทุเรียนหมอนทองทุเรียนก้านยาว
เออก้านยาวถูกต้อง เออโอ้ทุบทุบทุบต้องทุบก่อนกินเล่นไปทั้งหมด
อ่านเมื่อกี้
เราเล่นไปทั้งหมด2 4 6 8 9คำนะคะได้4คำเมื่อกี้ได้6รวมกันเป็น10คำพอดี
ผิดไป
อ่ะ
ทำไม
ไม่ เลยไม่มีอะไรกัน
ส้มส้มอะไรอ่ะส้มผิด
ตัวอะไรตัวอะไรต่อยได้ ตัวอะไรต่อยได้
พึ่งเหรอ
ส้มอะไรส้มอะไรเออพึ่งอะไร
ส้มพึ่ง
ไม่ใช่
ส้มสายน้ำผึ้ง
ยพี่บอกเขาทำไม
เอ้าไปช่วยกันทั้งข้อ
มันได้คะแนนดิ
ไม่เป็นไรช่วยกันทั้งข้อ ตาย
แพ้
โอ้โหแม่ง ข้าม ป้าชอบกินอะไร
มะม่วง มะม่วงอกล่องมะม่วงแล่น
เออเหนื่อยเหลือเกิน
ท้อ ท้อ
โอ้โหข้าม
แอปเปิ้ลเลยวะ
จำด้วยนะเมื่อกี้เขาได้3คะแนน เรารวมกันเราได้10แล้ว
วางจ้ะ
ตำส้มตำอะไรใช้ต
มะละกอมะละกอ
ำอินคาราเดีย
อะไรวะพูดไทยอะไร
วิน
อินคาราเดียเรียกว่าอะไร
ข้าม มะละกออะไรอะเคยกินอะไร
แขกด
เอาข้าม
จะได้
ป้าชอบกินอะไร
มะม่วงทุเรียน
เออมะม่วงมะม่วงอะไร
มะม่วงอกล่อง มะม่วงอะไรมะม่วง
มะม่วงอะไร เอาแก้วแก้วแล้วใส่อะไร
มะม่วงน้ำ
น้ำอะไรมะม่วงน้ำอะไร
มะม่วงน้ำผึ้ง
ำพวกน้ำผึ้ง
อะไรที่บ้านเราปลูกอะไร
มะม่วงน้ำดอกไม้
ตาตอบอ่ะ
ป้าชอบกินอะไร
อ่ะได้กี่คะแนนจ๊ะ ได้4 4 5 6 7มาดูนะคะเขาเล่นไปทั้งหมด 2 4 6 8 10 12 คำถูก 4 คำนะคะ เมื่อกี้ได้4บวก3เป็น
7
7คะแนนนะจ๊ะ จบ
ชนะเลย
เรามาสรุปคะแนน
นะครับ
เมื่อกี้รวมกัน 6 กับไม่ได้6ดิ4กับ3
ใช่ครับเป็น7นะ แล้วก็ของเรา6กับ4เป็น10นะครับ
10คะแนน
ใช่
ก็คือทีมเราชนะนั่นเองเย้
ชนะตาช่วย
ก็สำหรับวันนี้ก็ขอถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กระดิ่งให้ด้วย และอยากให้ทำแบบนี้อีกก็คอมเมนต์มา หรือว่าคอมเมนต์มาก็ได้ว่าให้ทำคอนเทนต์อะไรดีเนาะส่วนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย